Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Morning ค่ะทุกคน วันนี้ตื่นสายเนาะ ก็ตื่นมา เปิดทีวีดูก่อน อีกสักพักนี้ก็คงลุกไปอาบน้ำเนาะแล้วก็ทำอาหารกิน ข้างๆกลายเป็นหมีไปแล้ว
วันที่สี่แล้วนะคะ ก็เช้านี้มิ้นจะมาทำอาหารกินกันเองเหมือนเดิมนะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มื้อนี้ของเรานะก็เป็นเนื้อแกะนะคะ ควันมันขโมงโฉงเฉงมากเลยในห้อง กลัวอารามดังเหลือเกิน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำก็คือไข่เจียวหมูสับนะ ข้าวก็เข้าไมโครเวฟแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ หมูผัดไข่จ้า ทุกคนก็คืออันเนี้ยไข่เจียวหมูสับแต่ว่าแบบกระทะมันกลับยากอะทุกคนเข้าใจใช่ปะเออมันก็เหมือนไข่เจียวแค่หั่นออกมาให้เป็นคำกินง่ายๆ แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อแกะของเรานะคะ มื้อเช้าก็ประมาณนี้นะ ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะสำหรับวันนี้นะคะ วันที่สี่มื้อเย็นของเราเนี่ย เราไม่ได้ทำเองแล้ว เพราะเราทำมาติดต่อกันประมาณสามมื้ออาหารเนาะ แล้วก็รอบนี้เราสั่งเป็นอาหารจีนนะ ทุกคนก็อาหารที่สั่งมานะคะ ก็อันนี้เนาะ เป็นไก่ที่ผัดกับหอยนางรม แล้วก็เห็ด แล้วก็มีไก่เนาะ ผัดรวมกัน แล้วก็อันนั้นเป็นไก่ทอดซอสบาร์บีคิวนะคะ ซึ่งมันรสชาติออกมากลายเป็นเหมือนซอสเปรี้ยวหวาน แล้วก็อันนี้เป็นข้าวผัดไข่นะ กล่องใหญ่มาก ทานได้แบบสองคนยังเหลือ คือทุกอย่างเป็นแบบขนาดที่ใหญ่หมดเลย แต่ว่า เรากินไม่หมด เดี๋ยวราคามินขึ้นให้นะคะ ว่าแต่ละอย่างอะเท่าไหร่เนาะ ก็มาปิดคลิปนะคะ สำหรับการกักตัววันที่สี่ที่ลอนดอนเนาะ ก็คือวันนี้มินทำกับข้าวเองหนึ่งมื้อ แล้วก็ซื้อเองหนึ่งมื้อ แถมเป็นวันแรกที่มินน่ะตื่นสาย ความจริงคือเมื่อเช้ามินไม่ได้ตื่นสายหรอก ก็คือตื่นมาหกโมงกว่า แล้วก็แบบเฮ้ยอยากนอนต่อ แต่ว่ามันไม่ง่วงเนาะ ก็เลยแบบตื่นมาเล่นโทรศัพท์สักพัก แล้วก็นอนต่อนะคะ ซึ่งก็นอนต่อได้จริงๆ แล้วก็ตื่นมาสายมากแบบเมื่อเช้าเนาะ ก็กลายเป็นว่าแบบมินอาบน้ำเสร็จแต่งตัว แต่ว่าใส่ชุดนอนชุดเดิม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มเนาะ เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็เข้านอนแล้ว เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่มิ้นอยู่ลอนดอนวันที่ห้าแล้วนะคะ ก็ยังคงกักตัวต่อไปเนาะ เพราะว่าที่อังกฤษนะคะ ใครมาถึงต้องกักตัว สิบสี่ วันเนาะ แล้วก็วันนี้วันที่ห้าของมิ้นแล้ว อากาศวันนี้อยู่ที่ สิบสาม องศานะ ค่อนข้างเย็นนะคะ แต่ก็คือมิ้นอยู่แต่ในห้องเนาะ มันก็เลยแบบ สบายๆ คือเรา มิ้นก็จะชอบเปิดหน้าต่างให้แบบลมข้างนอกมันเข้ามา เพราะว่าห้องเราเนี่ยมีการทำอาหารค่ะ ก็จะได้ให้กลิ่นมันแบบระบายออกไปบ้างเนาะ เอ่อ วันนี้มิ้นก็คงไม่ได้ มีอะไรมาก ก็คงทำเหมือนปกติ แล้วก็วันเนี้ยคือวันศุกร์ที่มิ้นจะลงคลิปครั้งแรกนะคะ ซึ่งจะลงประมาณเวลาหกโมงสิบห้านะ มิ้นจะพยายามลงทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ ก็เริ่มศุกร์นี้เป็นศุกร์แรก ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้บรรยากาศลอนดอนข้างนอกเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย ก็ถ้าดูแบบนี้ก็เหมือนฝนเพิ่งตกไปนะคะ คือมิ้นน่ะตื่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงแล้ว แต่ว่าก็แบบเผลอนิดนึง แล้วก็กว่าจะลุกมาอาบน้ำ ก็เรากักตัวเนาะ ไม่รู้จะทำอะไร ทุกคนพอดีเมื่อกี้มีของมาส่งนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมินสั่งไปของ Amazon Prime Now เนาะ ก็ เขามาส่งให้เราเรียบร้อยแล้ว โดยที่เราอ่ะไม่ไม่ได้ยินเสียงคนมาหน้าห้องเลยนะ เขาก็ไม่ได้เคาะเรียกเราหรืออะไรทั้งสิ้นด้วย แต่ว่ามันขึ้นในแอปว่าเฮ้ยมาส่งแล้ว ก็เลยออกไปดูหน้าห้อง สรุปว่ามีของเรามาส่งแล้วจริงๆ เราก็แค่เดินไปแล้วก็หยิบเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรา ค่อยเปิดเช็คกันอีกทีนึงเนาะว่าของได้ครบ สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับมื้อเย็นวันที่ห้าวันนี้นะคะ ก็มิ้นเนี่ยจะทำเป็นสเต็กหมูนะสองชิ้น แล้วก็ทำสเต็กปลาอีกหนึ่งชิ้นวัตถุดิบในวันนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นปลาที่เพิ่งมาส่งวันนี้นะ ที่มิ้นสั่งไปใหม่ จากห้าง มอริสัน แล้วก็ หมูที่ยังไม่หมดนะคะ มันจะหมดอายุวันพรุ่งนี้แล้วนะ ต้องรีบกินนะ เดี๋ยวหมดอายุไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะทำให้หมดเลยสองชิ้น ทุกคนวันนี้นะก็เราใช้เครื่องครัวไปค่อนข้างหลายอย่างเนาะแล้วก็จานหลายอย่างเลยทีเดียว ทีเนี้ยมิ้นก็จะมาใช้เครื่องล้างจานนะคะ ซึ่งมันมีอยู่แล้วที่ที่นี่เนาะ คราวนี้มิ้นซื้อเป็นยี่ห้อนี้มานะคะ ซึ่งมันใหญ่มาก ประมาณ จำไม่ได้ว่าห้าหรือเจ็ดปอนด์นะ แต่ว่ามันมีทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบแปดแคปซูลนะ ตกแล้วครั้งนึงประมาณห้าบาทก็ถือว่าคุ้มอยู่ วันนี้ของเราเยอะมากนะคะ อย่างนี้ก็คือ สรรพสิ่งแก้วใดๆช้อนมากมาย แล้วก็ในนั้นมีจานกับกระทะนะคะ เดี๋ยวเราไปใช้กันเลย นี่นะคะ มันก็เอาเม็ดอันเมื่อกี้เนาะใส่เข้าไปในรูตรงนี้ก็กดปิดลงมา ทีนี้ถ้าบอกว่าแบบเราไม่รู้ว่าจะแบบต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่นี่เลยเขามีเขียนไว้ให้ตรงนี้เนาะ อย่างเมื่อกี้มิ้นก็มีกระทะด้วยนะคะ มิ้นก็จะใช้ที่ intensive เจ็ดสิบ องศาไปเลย แล้วก็รอไปยาวๆค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็รอมันใช้เวลาสักพักใหญ่ๆ ก็คือล้างลืมไปเลย พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเก็บก็ได้นะคะ วันนี้ก็วันที่ห้านะคะ ที่มิ้นกักตัว พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาก็จะเป็นวันที่หกแล้วก็เหลืออีก หลายวันทีเดียวนะคะ อาทิตย์กว่าๆเนาะ ยังไงวันนี้มิ้นขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะ ง่วงมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ วันที่หกนะคะ วันนี้ก็เกือบครึ่งทางแล้วที่มิ้นเนี่ย กักตัวอยู่ที่อังกฤษนะคะ ก็ อดทนไปอีกนิดค่ะ สั่งของออนไลน์ไปเรื่อยๆเนาะ ก็หาอะไรทำ
เชฟกันค่ะ วันนี้เชฟบอกว่า เชฟจะทำ English breakfast เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันว่า English breakfast หน้าตาเป็นยังไงนะคะ หลังจากเชฟคลั่งทำอาหาร ได้แล้วนะคะ English breakfast พร้อมกับชานะคะ ชามินจะใส่นมด้วย ส่วนนี้เป็นชาของตอน แล้วก็อาหารว่างของตอนก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ ไปกินกันดีกว่า
ขอใส่ไข่คนที่เชฟรังสรรค์ทำอย่างยาวนาน คนไม่หยุด คนยก คนวาง คนยก
เมื่อวานนี้นะที่เราสั่ง Amazon Prime ใช่ไหมมาส่ง ปรากฏว่าเราอะได้รับสิ่งของผิดหนึ่งชิ้น ก็คือเป็นได้อันนี้มา ซึ่งเราสั่งโลชั่นนะ แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาเหมือนแบบเป็นครีมอาบน้ำใช่ไหม ทีเนี้ยวันนี้เราก็โทรไปเพื่อแบบว่า เฮ้ย เราอาจจะคืนของอันนี้นะ แล้วก็ถามเรื่องกับเงินที่เขาแบบตัดไปเกินกว่ายอดจำนวนจริงที่เราสั่ง สรุปว่าทุกอย่างคือโอเคมาก อันนี้สรุปได้ฟรีนะ ไม่ต้องคืน แต่ว่าเขาจะคืนเงินมาให้เรา แล้วก็ส่วนยอดเงินที่ตัดเกินใน ห้าถึงเจ็ด วันเนี้ยเขาก็จะ refund กลับมาให้ไป เดี๋ยวเราไปลองเช็ค ห้าถึงเจ็ด วันข้างหน้ากัน ถ้าสมมติว่ามันได้คืนกลับมาทั้งหมด และเราได้สิ่งของฟรี มันจะดีมาก
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.